ลัคนาราศีมิถุนในเดือนพฤษภาคม ดาวพระพุธย้ายนะครับท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินแล้วก็มีความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ดาวศุกร์ย้ายนะท่านจะมีดวงชะตาพิเศษดวงแห่งผู้ชนะครับทุกการแข่งขันนะครับรวมทั้งมีเกณฑ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการสื่อสารและก็เอกสารสัญญาครับคำพยากรณ์เต็มๆนั่นเจอรับชมรับฟังได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ การพยากรณ์ดวงชะตาภาษากำเมืองคนเฮาเนี่ยแหละครับ ในคลิปนี้ก็ในเดือนนี้นะพยากรณ์เดือนพฤษภาคมนะครับเป็นเดือนมงคลครับเป็นเดือนพระใหญ่ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมครับวันวิสาขบูชาครับ ในเดือนนี้ต้องบอกว่ามีดาวย้ายราศีอยู่ พอสมควรนะแต่มีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณา ก่อนอื่นครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณงามๆครับทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Super Thanks ให้กำลังใจเป็นค่าน้ำจิ้มน้ำชากันนะครับ และก็เดือนนี้ต้องบอกว่าเชิญชวนทุกท่านนะ เอฟ ซี ทุกท่านทำบุญนะครับในวันพระใหญ่เนาะวันของพระพุทธเจ้าเปิ่นโดยตรงนะครับเป็นการขอพรทางลัดนะเร็วที่สุดนะครับคือสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาเขาแล้วนะบูชาเทพพรหมอะไรอย่างเงี้ย เปิ่นห้องว่าอาจจะอ้อมน้อยจ้าน้อยนะแต่บูชาโดยตรงเนี่ยครับพระพุทธเจ้าจะได้เร็วนะครับ ต่อไปเรื่องของการพยากรณ์นะครับในเดือน นี้ดาวใหญ่นะครับวันที่เจ็ดพฤษภาคมครับช่วงนี้ดาวพระพุธใหญ่นะครับใหญ่แล้วก็กลับมาดีขึ้นฟื้นขึ้นสำหรับหลายราศีครับวันที่สิบสี่พฤษภาคมดาวพระอาทิตย์ใหญ่นะครับดาวพระอาทิตย์ใหญ่แล้วเป็นตำแหน่งที่ ก็ยังคงดีอยู่นะครับหลายราศีอยู่นะ บางราศีก็ต้องระวังอยู่นะครับ ต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ดาวพระศุกร์ใหญ่ครับก็มีหลายราศีมีเรื่องดีๆทุกราศีเลยครับแต่จะดีคนละเรื่องต้องไปฟังกันนำกันนะครับดาวครองตำแหน่งที่ดีครับทั้งการเงินและก็ความฮักครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมดาวพุธใหญ่ครับก็มีเรื่องดีๆอยู่และก็เรื่องต้องระวังสำหรับบางราศีนะครับเดี๋ยวไปพยากรณ์ฟังกันเต็มๆได้เลยนะครับ ลัคนาราศีมิถุนหรือราศีเมถุนครับถ้าใดติบ่ฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบสี่มิถุนายน ถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมิถุน พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนานั่นเองครับคือดาวพระพุธครับตัวแทนดาวคือเลขสี่ครับพิมพ์เลขสี่รัวๆเก้าตัวครับ เลขเก้าคือดาวบุญใหญ่นะครับดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ให้ท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพุธนะเป็นดาวช่วงวาสนาครับเดือนนี้เนี่ยราศีอยู่สองเตี้ยแบ่งเป็นสามช่วงเวลาครับช่วงแรกช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาคมช่วงนี้ดาวพระพุธยังคงอ่อนกำลังนะครับอยู่ที่เรื่องการงานต้องบอกว่าวาสนาช่วงนี้ ตึงเครียดหรือว่าหรือว่าจะกังวลเนาะวิตกกังวลเรื่องของการทำงานนะครับต้องคุยกันให้ดีใน การทำมาค้าขายก็ดีนะสื่อสารให้ดีและกับพระพุธเป็นเรื่องของสุขภาพนิดนึงครับสุขภาพช่องปากระบบทางเดินหายใจก็ได้นะดูแลตัวเก่าให้ดีครับแต่ทั้งนี้ไม่ต้องกังวลเนาะอย่างน้อยก็มีดาวคุ้มภัยให้อยู่นะดาวพระเกตุนะคุณก็จะผ่านไปได้นะครับ วันที่แปดพฤษภาคมถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมครับดาววาสนาของคุณยายรัสเซียมกัมนะครับยกเข้ามาอยู่ที่เรือนลาภะนะเป็นอุดมเกณฑ์ นับจากวันที่แปดถึงยี่สิบห้าเนี่ยดวงชะตาเด่นนะครับเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภแบบฟลุกๆลาภร้อยเนี่ยอย่างหวังสิ่งใดเนี่ยไปเลยมีแต่ความสำเร็จรออยู่นะครับพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุตัวนะครับจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากบ้าน ทะเบียนบ้านจากรถทะเบียนรถของคุณแล้วครับและก็หมายถึงการยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วได้ดีตัวนะบางท่านได้ขยับขยายต่อยอดธุรกิจหรือว่าเรื่องของการงานครับมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานประจำมีโอกาสเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ง่ายของการวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมจะมีผลไปยาวๆถึงวันที่สิบพฤษภาคมสิบมิถุนายนนะครับต้องบอกว่าวาสนาจะเริ่ม อ่อนกำลังลงน้อยนิดนึงเนาะระมัดระวังเช่นเดียวกันเหมือนต้นเดือนครับสุขภาพร่างกายครับรวมถึงพระพุธเป็นเรื่องของการ เกณฑ์นะต้องซ่อมแซมบ้านหรือว่าซ่อมแซมรถดูให้ดีครับช่วงนี้ ต้องเปิดหูดูหูดวงก่อนเขาจะได้ระมัดระวัง ปิด ความปลอดภัยมิดชิดนะบ้านช่องห้อหอดูให้ดีนะครับระมัดระวังของแตกหักเสียหายในบ้านนะครับรวมถึงยดยวดยานพาหนะรถลาตัวเองนะครับท่านวางแผนไว้ท่านเนี่ยให้ถูกกับดวงเนี่ยท่านก็จะปลอดภัยแคล้วคลาดผ่านไปได้กูเรื่องครับ ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวโชคเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ย้ายราศีมาจากช่วงก่อนแล้วนะมาเป็นตำแหน่งพิเศษเป็นว่าจุลจักร การงานมาอยู่ตำแหน่งนี้ต้องบอกว่า งานมันจะ หนักขึ้นมันจะอิดขึ้นครับแต่มีโอกาสสำเร็จสูงครับ ใครทำงานประจำงานบริษัทเหมาะสำหรับงานตีต้องอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือคนครับถามว่างานเด่นก็ดีก็ดีแน่นอนดีที่สุดเลยเพียงแต่ เป็นว่าบางครั้งเด่นไปจะมีภัยครับเหมาะสำหรับงานตี ไม่ต้องเสนอหน้าไม่ต้องแสดงอย่างหนักนะครับ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จท่านจะมีโอกาสก้าวหน้าสำเร็จสูงครับ แต่ถ้ามองว่าถ้าทำงานค้าขายก็หมายถึงงาน ที่ขายของช่วยเหลือคนครับช่วงนี้จะค้าขายได้ดีเนาะกลุ่มงานแก้ปัญหางานช่างงานอย่างกระตั้งแก้ไขซ่อมแซมต่างๆเนี่ยคุณจะหยิบจับอย่างเงี้ยได้หมดนะครับการงานโดดเด่นนะครับเพียงแต่ถ้ามองเรื่องของงาน ประจำจะได้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของศัตรูคู่แข่งในการทำงานนะแต่งานโดดเด่นนะครับเพราะว่าพระสบดีมาอยู่ตำแหน่งนี้นะ งานได้รับ เห็นโอกาสนะในการ ก้าวหน้าหรือว่าผลงานปฏิประจักษ์นะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะครับเพราะว่าดาว พระราหูเจ้าเรือนสุภะเนี่ยก็ยังมาอยู่ที่เรื่องการงานนะครับนะผู้ใหญ่ยิบยื่นโอกาสด้านการงานกับคุณนะครับ การสังคมโดยรวมก็ถือว่าเปิดโรงงานนะในการทำงานเนี่ยช่วยเหลือคุณดีอยู่แล้วนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ แล้วก็ยาวๆไปนะครับ ในช่วงปลายเดือนถามว่าเปิดโรงงานก็ช่วยเหลือดีอยู่นะครับเพียงแต่ก็ต้องระมัดระวังการสื่อสารเนาะในช่วงปลายเดือน จะสื่อสารผิดพลาดก็ได้นะไม่ได้แปลว่าจะผิดใจกันหรอกแต่หมายถึงว่าสื่อสารเรื่องของการทำงานจะผิดพลาดค้าขายต้องดูแลลูกค้า ส่วนของลูกค้ารายใหม่ๆให้ดีครับหรือว่าลูกค้าประจำก็ได้นะครับจะซื้อขายอย่างกระจังเนี่ยอย่างให้ดีนัดหมายให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ถ้าเป็นเกณฑ์ผิดพลาดเป็นสตังค์แล้วจะมีปัญหาครับ ส่วนเรื่องของลาภผลรายได้พิเศษจากการทำงานตลอดทั้งเดือนเนี่ยพระอังคารยังตำแหน่งดีอยู่ครับจะมีโชคลาภจากการทำงานจากการช่วยเหลือคนหรือว่าของกำนันสินน้ำใจเข้ามาในช่วงเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนะครับมีโอกาสสูงนะครับ และการเรื่องของงานใหม่ก็สามารถหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับตลอดเดือนนี้ครับไปที่ว่างงานอยู่หางานอย่างงานทำ ตลอดเดือนนี้รอฟังข่าวดีได้นะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับจะมีเกณฑ์สูงครับในงานที่ดีถูกชะตาส่งเสริมความก้าวหน้าและก็สตังค์ให้กับคุณอย่างดีครับ ดวงการเงินครับ เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับให้ดูดาวอื่นประกอบเรื่องของการเงินสภาพคล่องของกรรมครับก่อนอื่นดูติดาวพระจันทร์ก่อนเนาะครับ รายได้พิเศษก็ถือว่ามีอยู่เนาะอ่าเรื่องของการหารายได้ประจำ การเงินโดยรวม ถือว่าปกติดีครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ ถือว่าการเงินดีพิเศษคือช่วงวันที่เจ็ด เจ็ดถึงวันที่สามนะวันที่เจ็ดพฤษภาคมถึงสามพฤษภาคมช่วงนี้รายได้โดยรวมถือว่าดีใช่นะครับใครทำมาค้าขายแต่ว่ามีโอกาสหยิบจับสตังค์ก้อนได้นะครับเปิดกิจการให้เต็มที่นะ ช่วงวันที่เจ็ดถึงแปดชัดเจนครับจะมีโชคลาภจากการทำมาค้าขายไปอย่างดีรวมถึงโชคลาภจากการเงินการลงทุนอย่างดีครับ เก้าถึงสิบก็ถือว่าเนี่ยได้อยู่นะแต่มีรายจ่ายหนักน้อย สิบสามถึงสิบห้าก็มีโชคลาภด้านการเงินเช่นเดียวกันการค้าขายนะครับ แล้วก็วันที่สิบแปดถึงสามก็โดดเด่นนะครับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ขายขายของ เป็นแน่ๆช่วงนี้ได้สตังค์ได้นะปิดการขายได้ง่ายได้เร็วนะครับ โดยรวมก็ถือว่ารายได้ปกตินะครับเพียงแต่ระมัดระวังช่วงวันที่สิบแปด สิบเก้าครับจะมีรายจ่ายหนักขึ้น รายจ่ายภาษีสังคมการเดินทางแล้วก็ย้ำเตือนครับเรื่องของการเดินทางจะมีรายจ่ายหนักระมัดระวัง อุบัติเหตุตัวเองนะครับเลี่ยงการเดินทางช่วงวันที่สิบแปดถึงสิบเก้านะครับ ส่วนรายรับเรื่องของรายจ่ายสภาพคล่องเนี่ย ช่วงวันที่หนึ่งถึงสามถือว่าบริหารได้นะบ่น่ากังวลเนาะโอ้แล้วก็ดีต่อเนื่องครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเพียงแต่สิ้นเดือนพอจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะระมัดระวังนิดนึงครับดูแลตัวเก่าอาหารการกินให้ดีครับประคับประคองกับผ่านไปได้นะครับส่วนท่านที่เป็นนักลงทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับตลอดเดือนนี้เนี่ยได้เลยนะครับใครเป็นนักลงทุนเทรดซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะนักลงทุนเก็งกำไรดวงชะตาเดือนเดือนนี้เปิดแล้วนะครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวชุรัมปัตตนิเรื่องของกู้ครองคนฮักนะครับ ซึ่งในเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนย้ายมาแล้วนะเป็นตำแหน่งจุลจักรความฮักยังดีต่อเนื่องความฮักยังเป็นความตีสนับสนุนช่วยเหลือกันนะครับอาจจะเวลาน้อยลงไปพ่อง หรือว่าระยะทางของหน้าที่การงานของแต่ซ้ำเอาใจใส่กันหนักขึ้นนะเป็นหงเป็นย้าย เติมเต็มกันหนักนะครับโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนเนาะเปิดห้องว่าอาจจะเวลาแบบต้องกันนะความเห็นบางเรื่องต้องอู้คุยกันครับใส่ใจกันหนักนะครับพอผ่านไปได้แล้วก็ช่วงปลายเดือนความฮักดีแล้วนะครับใครที่มีแฟนครอบครัวอยู่แล้วครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีมิถุนท่านที่ยังโสดนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าฮักตัวเก่าครับวันที่หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมท่านที่ยังโสดคนฮักตัวเก่าครับเข้ามาแล้ว คนมาจีบมาอู้คุยช่วงนี้ระมัดระวังจะมาหวังผลประโยชน์กับคุณนะครับ ต่อมาสิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวห้างใหม่ของคุณง่ายแล้วนะครับดาวพระศุกร์เปิดละ มีเกณฑ์สูงครับท่านที่ยังโสดจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาอู้มาคุยหนักแต่อาจจะหนักกว่าสองคนตัวเองนะครับต้องบอกอย่างนี้เสน่ห์แห้งแล้วลองเปิดใจอู้คุย มีเกณฑ์ที่เข้ามาแล้วจะสามารถสนับสนุนส่งเสริมกับคุณนะครับบางท่านได้หูจักกับคนต่างถิ่นฐานมาเกิดไกลๆหรือมีเกณฑ์เป็นชาวต่างประเทศชาวต่างชาติได้ตัวนะครับคนโสดรอเลือกได้สวยเลือกได้นับจากวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีมิถุนครับคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวชุรัมพุตตะนะครับเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้ดูเป็นช่วงเลยนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสามพฤษภาคม พระศุกร์จรย้ายราศีย้ายราศีมาครองตำแหน่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ มีโชคมีลาภค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่ช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงก็คือเลขเกี่ยวกับ ประจำตัวในที่ทำงานเลขตำแหน่งงานเลข ใต้เบอร์โทรศัพท์ของคุณนั่นแหละครับหรือเลขสามครับส่วนดาวที่คุณธนาโจวาสนานะครับในเดือนพฤษภาคม ช่วงต้นเดือนวันติน ช่วงต้นเดือนนะครับช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงคุณหรือว่าเลข โดดเด่นนำ คุณประโยชน์ทางด้านโชคลาภวาสนาเนี่ยดาวเด่นคือดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ แล้วก็ดาว อังคารหรือเลขสามครับดาวรองคือดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับต่อมาช่วงกลางเดือนนะครับช่วงนี้ดาวคุณธนาโชควาสนา ดาวเด่น คือดาวพระจันทร์หรือเลขสองดาวรองคือดาวพระศุกร์หรือเลขหก และก็ดาวอังคารหรือเลขสามครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีมิถุนต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ